ร้านของเรามีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยนะคะ
พลังปีศาจ กำลังกลืนกิน
บทเพลงแห่งการรักษา
รับนี่ไปซะ
ยะ เฮิร์ต
ฮ่าย่าได้เวลาปิดฉาก
ฉันยังต้องไปเปิดร้าน
ท่านเทพธิดาโปรดมอบพลังแก่โลก
จงแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเพื่อฟื้นฟูโลก
อย่า เฮ้ย
ความพิโรธจงลุกโชนในนามขององค์เทพเจ้าข้าจะลงทันสิ่งชั่วร้ายเอง
ร้านของเรามีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยนะคะ ประตูแห่งความลับจงเปิดอย่า
ปีศาจ กำลังกลืนกิน
ความมืดจากห้วงอเวจีจงฟาดฟันไปพร้อมจันทรา
อย่า
เชื่อ
ช่างเงียบสงบ
ข้ายัง จงสำนึกในบาปของเจ้า
แรด คนไฟพวกมันกิน
จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพอย่าเฮ้ย ฮ่า
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
ยะ
ท่านเทพธิดาโปรดมอบพลังแก่โลก
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก
ข้าจะทำลายความชั่วร้ายด้วยดาบแห่งการลงทัน
ตัวแทนแห่งองค์เทพธิดา จงลงทันหายนะ
เฮ้ย ฮะ ช่างเงียบสงบ
จงอ้อนวอนแล้วองค์เทพธิดาจะทรงโปรดชี้นำท่านเอง
ทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและกลมกลืน ยะ ยะ ยะ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
เดี๋ยว ย่าฮะได้เวลาปิดฉาก ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ฉันยังต้องไปเปิดร้าน
ฮึ
แรดเป่ามันให้สนิทเลย
ยา
ลงนรกไปซะ
เฮ้ย
พลังปีศาจ
จงสำนึกในบาปของเจ้า
กำลังกลืนกิน
ด้วยศรัทธาแห่งแสง ปีกแห่งความมืด
จงแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเพื่อฟื้นฟูโลก
จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพยา ยะ
ท่านเทพธิดาโปรดมอบพลังแก่โลก
ประตูแห่งความลับจงเปิดยา บทเพลงแห่งการรักษา
ฮึดฮะคุณธรรมพิพากษา
เฮ้ย
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ยะ
แรดคนไฟพวกมันกิน
ยา
ด้วยศรัทธาแห่งแสง ศรัทธา ของฉัน
ลงนรกไปซะ
ยา
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก
ฮะ ยะ ยะ ยะ
ตัวแทนเอ๋ย จงขจัดรากเหง้าความโกลาหล
เฮ้ย ยา
ความพิโรธจงลุกโชนในนามขององค์เทพเจ้าข้าจะลงทันสิ่งชั่วร้ายเอง
ฉันจะปกป้องทุกคนเอง ได้เวลาปิดฉาก ย่า ย่าฮะได้เวลาปิดฉาก
ยะ ประตูแห่งความลับจงเปิดยา
ปีกแห่งความมืด
เฮ้ย จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพยา
ท่านเทพธิดาโปรดมอบพลังแก่โลก ด้วยศรัทธาแห่งแสง ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
เอามันให้กระเด็นเลย
ยะ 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 ยะ
ตัวแทนแห่งองค์เทพธิดา จงลงทัณฑ์หายนะ
ฉันยังต้องไปเปิดร้าน
ลงนรกไปซะ
ฮึดเอ๋คุณธรรมพิพากษา